ใช่ไหม
ครับพี่
เวลาอุ้มเขาตีกันเรื่องอุ้มเนี่ยเขาจบกันตอนไหน
ถ้าตามเวลาก็จะให้เล่นช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มถึงตีสองนี่แหละพี่
อ๋อตีสองก็คือห้ามตีกันต่อ
ใช่ใช่ใช่พี่แต่ตอนนี้ที่คิดอยู่คือจะให้เขาหยุดตีไปเลยกับอีกทางนึงคือหรือว่าปล่อยให้เขาตีแบบตีทิ้งอะได้
ก็ว่าควรหยุดตีไปเลยนะ
ใช่ใช่แต่เขาผมอยากให้หยุดตีไปเลยพี่ตีสองตีสาม
ไม่ตีสามอะตีสามคือหยุดตีเลย
โอเค
เฉพาะอุ้มแต่ถ้าไฟก็คือนี่ใช่ป่ะเขาจะได้มีเวลาฟาร์มเขาจะได้มีเวลาดีแลก
เข้าใจได้
อะไรประมาณเนี้ย
โอเค แต่ไฟนี่คือตีสองตามกฎที่เขียน
ไฟคือตีสอง
ใช่ แต่ถ้าแบบคู่ไหนที่เขาตกลงกันได้หรือว่าแบบอันนี้ได้ผมก็อยู่ต่อให้นะ
ได้ได้
แต่เนี้ยคือเขาแบบตามกฎไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
พี่ดู
สมมติว่าถ้ามีใครไปตีมึงมึงอาจจะไปจิ้มใครตีมึงก็อาจมาจ้างกู
เม็ดกาแฟนี่ทำจากอึแพ้ป่ะครับ
แล้วกูไปยิงมึงก็ได้
อะไรไอ้เหี้ย
เม็ดกาแฟนี่ทำจากขี้แพ้ป่ะครับ
อะไรไอ้เหี้ยนี่นั่งเฟี้ยวเป็นวันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
รวยแล้ว
เดี๋ยวพี่ตีไปแล้วพี่
รวยแล้ว
แต่ตัวหล่อเลยนะแต่ตัวเกาหลีจัด
รวยแล้ว
ตีเบา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่โบติดผมนะอันนี้เขาเรียกว่าโบนะ
โบรจ้า
แล้วเราเสียงแพ้นะ
เสียงแพ้ที่ไหนอะ
ผมไม่ได้แพ้แต่ผมเป็นเกิร์ด
ทำไรเนี่ย
สร้างแก๊ง JK เหรอลุงไอ้แฟนเราฟัง
พี่เข้าไหมครับพี่เข้าไหม
ไม่
อ๋อเดี๋ยวทำร้านกาแฟไม่ได้
พี่บ๊อบบอกกดประเทศ
เนี่ยผมมาร้านพี่ตีอะไรผมเห็นพี่ตั้ง
ทำไมกูอยู่กับน้องกูอยู่กับน้องกู
ไม่รู้ทำไมเขาถึงประกาศไปพรุ่งนี้ไม่รู้อะ
พี่อยู่น้องพี่อยู่
ใช่มันกดประเทศถึงตีสองใช่ถ้ามึงเล่นกันเองก็ถึงตีสอง
ว่าใจ
ผมก็บอกถ้าถึงตีสองจะไปพรุ่งนี้เลย
ยกตัวอย่างสมมติถ้ามึงเล่นอุ้มใช่ป่ะมึงเล่นอุ้มคือเขาจะหยุดตีสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงนี้เลยหรอ
พี่โอ้โหเฮียใจเย็นก่อน
ถ้าอุ้มถึงตีสาม
อุ้ย
กูแพ้กูไม่เป็นไรกูจิ้มเรื่อยๆเงินกูเหลือ เราแน่เราแน่เราแน่
เอาดี
เดี๋ยวไอ้แกตีล้อหลอกโดนด้วย
ไอ้โปใครนี่มีแตกจริงนะ
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะเรายกมือเราไม่เกี่ยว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 
คาเดมี่นะ กูฆ่าคาเดมี่จริงนะ
อะไรมาเนี่ยมึงเป็นอะไรกัน แค้นอะไรกันมาดิกูตั้งร้านกับกูอยู่ดีมาอะไรกัน อะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มาข่มกัน
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นอย่ามาตีกันร้านกาแฟเลยพี่
ไอ้เหี้ย
อันนี้เหมือน The Continental อ่ะพี่ตีอันนั้น The Continental
ไอ้ตีมันก็ยุติน้องว่าหน่อยดีมาตีกันเนี่ยตีกันแกล้งเนี่ย
ไอพี่ก็ห้ามน้อย
ก็คือกี้กูเห็นใครโพสต์มังกรนึ่งมะนาวเหี้ย
มังกรนึ่ง
พี่จะเอาแตกเลยไงพี่บ๊อบ
อันก็สั่งเหี้ยอะไรมังกร
เฮ้ยเนื้อมังกรเหมือนไก่วะ
มึงเองกูบอกไปแล้วไอ้บ๊อบกูบอกไปแต่ก่อนจะตีกันแล้วว่าบอกว่า มึงตีดีจีชนะครั้งหนึ่งอ่ะมันถือว่าธรรมดาสำหรับพวกมันมากเลย มันตีกับมันก็มันตีกับมึงได้เป็นร้อยรอบ
เฮ้ยชิโร่สีม่วงมาให้กูดิไอ้เหี้ยทำไมของกูมันขึ้นเนี่ยเอามาดิ กูจะกดลบ
ไปก็มึงถ้ามึงแพ้มึงก็จะหาเรื่อง AC เป็นร้อยรอบเนี่ยมึงตีได้เรื่อยๆไงได้ไหม
ตีเรื่อยๆผมก็ตีเรื่อยๆไม่ตี
มันไม่ออกว่ะไอ้เหี้ย
ตีกว่าจะชนะแล้วก็ไม่ตีเลย
ตีย้ำอยู่นะชนะ
ไม่ลุงกด F4 ครับ
รออยู่แล้ว
แล้วสิ
แล้วก็ไอเมนู FPS อะครับ
ใช่ใช่
อ๋อเอาไป
แล้วกดแฟชั่นกดใช้แล้วใช่ครับ
ใช้
แล้วภัยพิบัติไปหาตีใครบ้างภัยพิบัติ
ไม่ลุงกดไอแฟชั่นกดใช้ใหม่อะ
ไม่แล้ว
ลุงลองเขียนเคลียร์ OBJ
ไฟพิบัติต้องไปคอมมูก่อนนะครับ
ซ้อมไปได้ไงพี่เอ้า
C L E
เอาพี่ตีเอา
O B J
ไม่ใช่เขาสวยหลายรอบแล้ว
เฮ้ยผมเห็นพี่ตีเขาเบิกพ็อปไอ้ตัวผู้หญิงนี่มาตลอดพี่คิดอะไรปะเนี่ย
เจ ไม่ได้ถามคนดูนะ
นมหนูแล้วพี่ตีตอนเนี้ยเข้าที่แล้ว
ก็ดีแล้วก็มึงก็ตีอ่ะ AC ชนะดิ
ฮัลโหลลุงได้ข่าวว่าได้หลายล้านจริงไหมเนี่ย
แบบที่มันบอก
ไม่จริงไอ้เหี้ยเสีย
บอกให้ผมมาเลยบอกให้ผมมา
พี่พี่ตีแล้ว
บอกให้ผมมา
เออเรียกอะไร
1025พี่ขอหน่อย
ไม่ถ้ากูให้มึงเดี๋ยวเขาหาว่ามึงล้มมาดิบ๊อบ
เอาไม่ล้มไม่ล้ม ไม่ล้มผมยังไม่รู้เลยว่าพี่เปิดโต๊ะเนี่ย
ถ้าชุดไม่ดีมันจะอะไรพี่มันจะวอดไหม
เนี่ย
กูไม่ได้เปิด
คนเดียวเลย
กูแทง
แล้วพี่ได้ไงพี่ได้ไง
กูแทงไงโดนค่าน้ำดิอาสา2 ล้าน 5แล้วกันนะได้กันนะ
ได้พี่
เลขอะไร
10 1025
มาแลกไหน
ครับ ให้ผมหน่อยเถอะ
เนี่ยมาแลกไหน
แกงนิดรัน แกงนิดรันว่ะแกงนิดรัน
เฮ้ยขอบครับขอบครับพี่
มันแลกไหนมัน
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
จุ๊บโอ้โหรักตายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่อย่าเพิ่งนำพวกผมนะครับพี่เนิร์ดขอโทษพี่
ครับน้อง
มันแลกไหน
ขอโทษ
อะไรนะ
แลกตรงไหน
แดงนู่น
นี่หาจริงอะ เตะออร่าเทป่ะผสมสีเลยเด็ผสมสี
เท่เอาแล้วเท่
เดี๋ยวมึงดูสีอื่นเดี๋ยวมึงดูสีอื่น
กูเคน
สีเหลืองกับสีชมพู
14,000ครับ
เออมึงได้คิดด้วยไหมเนี่ย
เท่เท่ครับลุงแพงมากซื้อมาแล้วหมดอ่ะ
10 ล้าน
เอาของคาโก้มาดิ
ทั้งหมด10 ล้านเหรอหรือว่าอะไร
จะ
คีโมละ
เอาชานมเต็มตัวครับ
ไม่ได้ที่แกนคำว่าอะคาเดมี่มันอาจจะแบบไม่มีอยู่แล้วไงตอนแบบ บอสกลับ
ลุงครับแล้วเราจะมีเรื่องไหม
เอาชานมเต็มตัว
นะมึงมีเรื่องใคร
เดี๋ยวผมไปหามีเรื่องไปทั่วเลยเอาไหมครับ
เออเราก้มดิมึงหาเรื่องเขาเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยมีอยู่สองคนในสภาพไอ้สัตว์ไปหาเรื่องเขาไอ้เหี้ย
โอ้โห
เขาอ่อนกัน23 25ไอ้เหี้ย โอ้ย
ชุดแจ็คยังไม่มีเลยแฟงน้องชุดแจ็คยังไม่มีเลยนะน้อง
ไอ้เหี้ยทำทรงขึ้นแก๊งเหมือนยิ่งใหญ่ไอ้เหี้ยไส้
เห็นป่ะ เนี่ยจะกระพริบพวกอย่างนี้แหละเนี่ย
มึงไปขอดีจีใช้สูตรสีดำดิมึงไปขอคนนี้
ไม่ต้องขอหรอกลุง
ใช่หรอ
ไม่ต้องขอหรอกครับ
เราเดินไปขอดิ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 
ฮัลโหลเต็มตัวน้องเอ้ยพี่เด๋
เอ้ยเดี๋ยวตีชิงสีดีจีตอนไหนวะ
เฮ้ยไอเต๋วันนี้มีเกมนะมึงมองที่เทียทิ้งไว้ไม่ได้ตามง่าย
จีแม่งปืนเยอะ
เขาเรียกทิ้งไว้
ตั้งแต่พี่จะฮุก JK พี่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วผมไม่
พี่มีเรื่องจะคุยบอมมานี่
โอ้โห JK แล้วเข้มเลย ว่าไงพี่
พี่จะใช้สีดำอ่ะบ๊อบติดไหม
ติดเอาดิ
ได้ก็ต้องเจอ
ก็มาทิ้งก็มา
ได้ถ้าเจอกันอัลบั้มหน้า
นี่ให้ไปแก้สุดละขอบคุณครับ
บ๊อบอย่ามาเสียใจแล้วมาขอร้องพี่
อุ้มนะ
เอาเต็มตัวทุกคนเลยผมเลี้ยงเอง
อุ้มนะ
เต็มตัว
บ๊อบอย่ามาเสียใจแล้วมาขอร้องพี่ที่หลัง
180,000แล้ว
ติดใจครับพี่
อะไรนี่
อ๋อ
อุ้มนะ
ขอไม่ได้หรอกไปร้องเพลงอ่ะ
กี่ใบเดพี่คุยกันดีกว่าพี่แฟรงค์
เอาขายหรือเปล่าครับชานม
เอาไหนเต็มตัวไม่เห็นเต็มเลยทำไมได้แค่เอาเอง
เอ้ยหลุดจะ
กูลืมขอโทษ
ก็กูให้เพื่อนมึงอะน้องมึงอะ
มีกี่คน
เป็นบวกอะ
สาม
ผมนิ่มเลย
ลุงมีหัว skin ไหมครับลุง
อะไรนะมีเอาที่ชิโร่เด้มีอย่างเยอะเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่พากูไปดูรถดิไอชิโร่พากูไปดูเรียกชิโร่หน่อยเด้ชิโร่รถคันไหนที่ให้กูแลกอ่ะ
แม่โอ้โหนางวิ่งตามหลัง
เทียบได้สล็อตแก๊งมันเท่าไหร่นะครับ
ครับ25
อาจจะใช่
ใช่สล็อต25
ไหนคันไหนชิโร่
ลุงมียอดสะสมยังยอดสะสม
ไหนก็สะสมมีด้วยเหรอ
เหรียญรถยอดสะสมอ่ะ
ก็เอาไปสภา
ลุงมีไหม
มีเหรียญรถยอดสะสมแลกอะไร
R34 ลุง R34
อุ้ย
R34 ตรงกลางใช่ปะ
ใช่ครับตรงกลาง
กูมี3 คัน
อุ้ยยังรอ
ได้เลยลุง
เอาเลยนะ
อุ้ย3 คันอุ้ย
แบบไม่ได้ใช่ไหมครับทางนี้เลย
ชิโร่ชิโร่ชิโร่ลุงให้ผม skin ชิโร่
ไม่อยู่ในตู้
เอาพี่บามกิฟต์ดีพี่บาม
ไม่อยู่ในตู้มันบอกอยู่ในตู้
มันบอกกูอยู่ใน
แล้วก็เหรียญประกอบเอาอะไรชิโร่
ประกอบอ่ะประกอบอ่ะไฟฟ้าดีลุง
อันไหน
ไฟฟ้ามันคืออันไหนอ่ะ
คืออันแรก
อ๋ออันแรกอ๋อคันนี้พี่ขับอ่ะนะ
แต่รถสีแดงอะนะโง่ๆนะ
ครับ
เฮ้ยแต่
หน้ากล่องๆครับหน้าเหลี่ยม
แต่แลมโบวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
แต่แลมโบก็แอบดีนะ
เจ้าคันไหนในสรุปลง
แต่ประเด็นคือ
ลุงมีเหรียญ
เหมือนกับว่า
3
เอาไฟฟ้ามาก่อนหนึ่งลุงแค่ไฟฟ้าก่อนหนึ่ง
นะฟ้าหนึ่ง
ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เหลือเก็บแล้ว
เฮ้ยมีประมูลด้วยประมูลคันไหน
ก็เลยเรียกคุย
มูล
3M i8
ลูกหัว
ประมูลคันไหนวะไม่เคยขับประมูล
ใช่
ไอ้ขวาสุดแรงปะ
ขวาสุดมาแต่งที่ไอ้มอสขับ
โอ้ไม่ค่อยแรงเลยเก็บไว้ก่อน
กำลังเข้าประเทศไง
ได้ไอ้ 8M อ่ะ
ไอ8เราไม่มีเลยพี่
ไอ8
กับตรงกลางอ่ะ DBS
ไอ8
เราไม่มีไม่เคยขับ
เราไม่เคย
เคยเห็นแต่ BM อ่ะ
เคยขับเคยเห็นแต่ BM
BM ที่แฟนขับอ่ะ
ไม่แต่ว่าแลก
แล้วทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่า
เงินแลกเปลี่ยนคือกูยังไม่มีอ่ะคือกูต้องแลกที่ไหนอ่ะ
เนี่ยลุงแรกตรงนี้ไง
ไหน
เนี่ยลุงไอ้แลกเปลี่ยน ticket 1M เนี่ย
อ๋อกูแลกหมดเลยนะใช่ปะ
ใช่หมดแล้ว แล้วลุงเอาไปแลกแค่เกาะกับที่ชุบ
เอาแลกเกาะที่ชุบเหรอไม่เอารถเหรอ
รถหลับรถมันไม่ค่อยดีครับลุงพวกรถเงิน
เอามึงไม่เอา R33 อะไรของมึงเหรอ
แม่ R3 เป็นเงินด้วยลุง
มอเตอร์ไซค์ที่ใช้
R3 มันได้แค่ไอ้ยอดสะสมนะลุง
เอาเหรอ
แบบส่วนไอ้พวกรถซิ่งรถทำงานอะไรเอ้ยลุงมีกี่ M อ่ะ
แลกได้12 คันอ่ะรถซิ่ง6 คัน
เดี๋ยวเก็บไว้ครับไม่รู้ว่าพี่ติ๋วจะเอารถ500โลเพิ่มไหม
โอเค
เพราะรถ500โลเราตอนนี้มี30 40คันแล้ว
เอาประมูลนี้สรุปเอาอะไรประมูลอ่ะ
เหมือนว่าเราต้องล้าง
ไอ้แฟง BMD นะไอ้นั่งสี่
ดีครับนั่งได้สี่ด้วย
แต่มันมีอุ้มอ่ะคันอื่น
เขาบอกว่าส่วนใหญ่อ่ะเขาเอาโลไปขายเว้ยรถโลไปขาย
มันเรามี30 40คันนะลุงปล่อยเช่าอาทิตย์ละ 2-3 แสนนะลุงเราอาทิตย์หนึ่งเราได้ตั้งกี่ล้าน
BMW
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับประมูลเอาอะไรดีเนี่ย
ก็ถ้ายังไม่ได้เรื่องเองลองติดต่อมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะช่วยดูให้
ผมไม่รู้คันอื่นอ่ะ
เอาให้ผมก็ได้นะคุณลุง
มึงใครเนี่ย
ลุงใคร
เอา
แล้วยังไม่แรกนะ
มีเดาด้วยใช่ไหมเนี่ย
แก้ก่อนนะครับลุง
เฮ้ยแฟงใจเพื่อน
ไหนย้อน33เนี่ย
แต่มันต้องดูน้ำหนักใช่ไหมล่ะ
ส่งเรื่องแก้ที่ผมเรียนไปมันจะมีผู้หญิงของขาว